ต่อไปจะเป็นการเพิ่มเพจ Line เข้ามานะครับ ให้กับตัว Omega Chatbot ครับ เราก็จะทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อ LINE OA แต่ว่าเราจะต้องมีตัว Access Token กับ Secret ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้เราก็จะไปหามาได้มาจากตัว Line OA นะครับ ก็จะเป็นหน้านี้ครับ เราจะใช้ 2 อย่างก็คือจะเป็น 1 ก็คือ Line Official Account Manager ครับ แล้วก็ Line Developers 2 อย่างนี้ให้เรา search ครับ search ตามชื่อตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดเข้าไป Line Business ID ครับ แล้วก็จะเป็นอีกอันนึงจะเป็น Line Developers นะครับ เรากดเข้ามา 2 ตัวก็จะขึ้นมาเป็น 2 ตัวนี้ครับ พอกดเสร็จ อย่างแรกก็คือเราจะต้องไปทำการเปิดใช้งานตัว Messaging API ก่อนนะครับ เราจะเข้าไปที่ Line Official Account Manager ครับ กดที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เราก็กดที่ Messaging API ตรงนี้ของผมจะเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่ถ้าเกิดยังไม่เปิดก็ให้มาเปิดตรงนี้ครับ พอเปิดเสร็จเรากดต่อไปที่ Line Developer Console นะครับ ก็จะมาที่เดียวกันก็คือตรงนี้ พอกดเข้ามาเสร็จแล้วให้เรากดที่ Messaging API นะครับของตัวเพจที่เราต้องการอย่างของผมก็จะเป็นตัว Omega Chatbot ตัวนี้นะครับ พอกดเสร็จเนี่ยให้เราทำการหา 2 ค่าครับ ก็คือจะเป็น Access Token กับ Channel Secret นะครับ Access Token กับ Channel Secret 2 ตัวนี้ครับ โอเค อย่างของผมตัวนี้ก็จะเป็น Channel Secret ตัวนี้นะครับ ก็ Copy เอาไว้แล้วก็เอาไปแปะครับ อีกตัวหนึ่งจะอยู่ตรง Messaging API ตรงนี้ เอาใหม่นะครับ ก็คือกดตรงนี้ แล้วก็กดเพจที่เราต้องการนะครับ Line OA ที่เราต้องการ แล้วเราก็ไปที่ Channel เสร็จแล้วเราก็มากดที่ Messaging API ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้จะเป็นแท็บต่างๆ นานาให้เราไปกดที่ Messaging API ทีหนึ่งแล้วทีนี้ ให้กดเอา Channel Access Token จากตรงนี้นะครับ ในการใช้งาน โอเค เราก็ทำการ Copy ตรงนี้ครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลย ก็คือเอาไปใส่ 2 ตัวนั้นใน Dashboard นะครับ ทีนี้นอกจากตัวค่า 2 ค่าที่เราส่งไปนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าอื่นที่เราต้องตั้งด้วยนะครับ อย่างแรกสุด ถ้าเราเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราเช็คตรงส่วน Webhook นะครับ ตรงส่วน Webhook ตรงนี้จะต้องขึ้นมาว่า omegachatbot.com/webhook/line นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จะมี Central แต่ว่าของจริงที่ใช้เนี่ยจะต้องมีแค่ตรงนี้นะครับ จะไม่มี Central ตรงนี้จะมีแค่ Webhook ทับ Line แล้วก็ใช้งาน Webhook ตรงนี้จะต้องเปิดเอาไว้ แล้วก็ Webhook Redelivery ตรงนี้จะไม่เปิดไม่เปิดก็ได้นะครับ อันนี้จะไม่ได้เปิดไว้ แต่ว่า 2 อย่างเนี่ยครับจะต้องตรงก็คือ use webhook ตรงนี้ต้องเปิด แล้วก็ URL จะต้องเป็น omegachatbot.com/webhook/line เท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เวลาเราเปิดใช้งานอ่ะ ปกติมันจะขึ้นมาอย่างนี้อยู่แล้วครับ อันนี้แค่มา verify ว่ามันออกมาแบบนี้ จะไม่มีคำว่า central นะครับ ถ้าทุกอย่างเสร็จตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าเราใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะเอาค่าพวกนี้เอาไปใส่ใน Omega Chatbot เพื่อที่จะเชื่อมต่อดูนะครับ โอเค ก็มีเพจใหม่ขึ้นมานะครับ แชทบอทไม่มีเพราะว่าเพิ่งเพิ่มมาครับ วันที่หมดอายุก็ไม่มีเพราะเพิ่งเพิ่มมาเหมือนกัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมกดสมัครเข้าไปนะครับ ใช้งาน แล้วผมกดเปิดบอทแบบนี้ โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นแบบทดลองมันจะไม่ขึ้นครับ แต่ว่าในของจริงมันจะขึ้น ถ้าเกิดกดอย่างนี้ครับ ไอตัวตรงนี้ครับ จะเปลี่ยนไปเป็น omegachatbot.com/webhook/line ครับ จะมีแค่ทับ line ตรงนี้ แล้วก็เช็คตรงนี้ว่าเป็นสีเขียว เท่านี้ก็จะใช้งานตัว line ได้ครับผม